อ่ะกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับเมื่อกี้นะครับสัญญาณมีปัญหาไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราอยู่กันที่บ้านเนินสว่างนะครับอ่าจังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้ก็เป็นในหมู่บ้านเลยนะพี่นะ บ้านเนินสว่างพัฒนานะครับ โอเคตอนนี้มีคนเข้ามาปกติยัง อ่ะ คุณยายเมื่อกี้ผมถามว่าคนในหมู่บ้านทราบกันไหมพี่น้อย
ทราบค่ะ
ทราบ
ทราบค่ะ ทราบค่ะ
ว่าว่าว่าแก จะหมดลมหายใจ
จ้าจ้าแกจะไม่ไหวจ้า
ไม่ไหวแล้ว แล้วพอหลังจากนั้น พอแกดีขึ้นทุกคนทราบไหม
ทราบค่ะ ทราบ
ทราบ
ทราบค่ะ
แกรู้ไหมว่าเป็นเพราะงาดำ
เขาก็บางคนก็รู้ บางคนก็ไม่รู้อะค่ะ
แต่ว่าเห็นว่าคุณยายเปลี่ยนแปลงเลย
เห็นเขาก็มีแต่เดินไปตรงไหนว่าแม่เป็นยังไง แม่แข็งแรงเดินได้อู้ก็ไม่ไม่น่าเชื่อเลยนะไม่น่าเชื่อเลยเพราะว่า
ไม่เชื่อว่าจะฟื้นขึ้นมา
ใช่ใช่ไม่น่าเชื่อ ไม่เชื่อว่าจะฟื้นขึ้นมา
อ่าผมได้ข่าวว่ามีหมอมาตรวจด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
ตอนตอนที่ว่าก่อนก่อนก่อนจะกินก็มาตรวจ
มาตรวจ
ที่ว่าความดันจะลดใช่ไหม
จ้ะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ก่อนที่เป็นอยู่อาทิตย์หนึ่งมาตรวจว่าไอ้ให้หมอมาตรวจเพราะแกแกเป็นหนักก็อยากจะให้หมอมาตรวจ
ครับ
ทีนี้พอให้หมอสาธารณสุขมาตรวจเขาบอกว่า ต้องไปตามอาการคนแก่นะเนาะความดันก็ลดทุกอย่างก็ลดหมด คือว่าแกแกไม่มีแรง คือว่าแกไม่มีแรงเลย
ครับ
มันก็ต้องตามอายุไขแกละเนาะหมอก็แนะนำแค่ว่า ถ้าแกเป็นหนักจริงๆก็คือให้เอาไปที่โรงพยาบาล
อืม
คือเขาก็ว่าช่วยเหลือไม่ได้เพราะเขาอายุตตามอายุไขแล้ว
คือคือแก่แล้วแหละ
แก่แล้ว
ไม่สามารถจะกลับมาเป็นหนุ่มเป็นเอ่อกลับมาแข็งแรงได้แล้ว
ใช่ใช่หมอก็แนะนำตามกฎของหมอ
อ่าแล้วพอหลังจากที่คุณยายทานงาดำแล้วดีขึ้นหมอมาตรวจอีก
มาตรวจอีก
แกบอกว่าไงครับหมอ
หมอบอกว่า แล้ว เป็นไปได้ยังไง
คือหมอ
จากที่ว่าหมอมาเห็น สภาพแบบตอนที่มาตรวจครั้งแรกคือยายเขาก็ไปตามอายุไขหมอก็บอกว่าก็หมดตามอายุไขนั่นแหละ
คือหมอก็งง
ก็บอกว่าจะไม่รอดแล้วแหละอ่ะ
คือหมอก็งง
ใช่
ว่าอ้าวแล้วอยู่ดีคุณยายกลับมาเป็นปกติได้ไง
ใช่
อ๋อ
หมอก็ยังทักบอกว่าเป็นไปได้ยังไง
ครับ
ทำไมฟื้นเร็วขนาดนี้
อ๋อ
ไปทำยังไงไปทำอะไรมา
พี่น้อยครับ ถามในฐานะที่เป็นคนดูแลคุณยายแล้วก็เอาน้ำมันงาหยอดให้ เชื่อไหมครับว่าเป็นเพราะงาดำทำไมถึงเชื่อครับพี่
เชื่อค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ดูแลเองหยอดเองแล้วก็สังเกตตัว ไม่ได้ให้ยาตัวอื่น ตัวอื่นไม่มีเลย
ไม่ได้ให้กินเลย
ไม่ให้กินยาอะไรเลย เพราะว่า ทุกอย่างแม่จะไม่ชอบให้กินยาอยู่แล้ว ไม่ชอบให้แม่กินยาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเพราะว่ากินยาตัวนี้ แล้วก็จะดูอาการของแม่ เพราะเป็นคนที่ดูแลแม่คือประคบประหงมตลอด
ครับ
ว่าจะฟื้นได้ขนาดไหนจะฟื้นระยะไหนแบบจะได้ระยะไหนระยะไหน
ครับ
พอมาได้ระยะที่นอนหลับแล้วแม่เดินขึ้นลุกขึ้นห้องน้ำคนเดียวเนี่ยตกใจหมดเลยนึกว่าแกหายตัวได้ <laughs>
อืม ก็เลยก็เลยเชื่อเลยว่าเป็นเพราะน้ำมัน
เป็นเพราะงาดำเป็นเพราะน้ำมันงาดำ
เพราะไม่ได้ให้กินตัวอื่นเลย
ไม่ได้ให้กินตัวอื่น
ยืนยันหน่อยได้ไหมครับว่า เป็นเพราะน้ำมันงาดำ
เป็นเพราะน้ำมันงาดำค่ะเพราะว่าไม่ได้ให้แม่ดาหน้าชมนี่กินยาตัวอื่นไม่ให้กินเด็ดขาดเพราะว่า
อย่างอื่นไม่ได้กินเลย
เพราะแม่ไม่มีโรคอะไร
เดียวเนี่ยกินแต่แค่
ครับ
เบาหวานไม่มีความดันไม่มี เป็นไข้แกก็ไม่ได้เป็นไข้วันที่ช็อกแกไม่ได้เป็นไข้
อ่า คือไม่ได้มีโรคประจำตัวเลย
ไม่ได้มีแล้วก็เหมือนกับคนแก่หมดแรงไปเฉยๆ
อืม
แล้วมาเป็นอย่างนี้ไง
ก็เลยเชื่อสนิทใจเลย
เชื่อว่าน้ำมันงาดำตัวนี้มาทำให้แกมีแรง
เชื่อมั่นเลย
ใช่
ว่าช่วยคนใกล้ตายให้ฟื้นได้จริงๆดีใจใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ค่ะ ดีใจมากค่ะ
ผม ที่จะมานะครับพบเคสนี้ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณบุคคลหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือพี่โยของเราพี่โยครับเชิญเข้ามาสัมภาษณ์นิดหนึ่งครับว่า อ่าพี่โยมา อ่าเดี๋ยวผมขอไมค์นิดนึงนะครับ ขอโทษนะครับ พี่โยครับตอนที่มาพบเคสนี้แล้วได้ยินเรื่องราวแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างครับพี่
อ่า ครับก็จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วก็ต้องถือว่าอ่าอย่างอย่างในส่วนของพี่สำรวยเนี่ยนะครับเป็นคนที่แนะนำสินค้ามาถึงจุดอ่าณหมู่บ้านแห่งนี้
อืม
นะครับแต่ในส่วนของผมเนี่ยนะครับก็จะดูแลทีมงานหลายๆจังหวัดอยู่
ครับ
นะครับซึ่งจังหวัดเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็มีโอกาส ได้มาบรรยายนะครับในหมู่บ้านนี้มี
อ๋อเข้ามาแล้วใช่ไหม
เข้ามาแล้วครับ
ครับผม
นะครับก็ถือว่านะครับเป็นเคสมหัศจรรย์มากสำหรับเคสนี้โอ้โหเป็นที่น่าแบบ ประทับใจอ่ะนะครับแล้วก็ดีใจขนลุก
ดีใจ
ดีใจกับเจ้าของนะครับหมายถึงพี่สาวเนี่ยดีใจกับแม่ดีใจกับครอบครัวนะครับที่ทำให้แม่เนี่ยนะครับได้สุขภาพกลับมาแบบมันอัศจรรย์จริงๆ
คือ
ขนลุก
คือเกือบคือเกือบจะเสียคนรักไปแล้วเกือบจะเสียล่มโพล่มไทรไปแล้วแต่กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ได้
โอ้โหครับ ครับ ใช่ครับ
พี่โยอยากจะบอกอะไรกับ
นะครับก็
คนออนไลน์ไหม
ครับผมก็สำหรับทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้ดูคลิปนี้นะครับหรืออาจจะเป็นย้อนหลังก็ได้นะครับ
ครับ
ต้องบอกว่านะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัท Sapp888 เนี่ยนะครับช่วยคนเนี่ยมานับไม่ถ้วนแล้ว
อืม
นะครับเฉพาะในส่วนของผมเนี่ยก็เยอะแยะมากมายนะครับและในหลายๆจังหวัดด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครที่ลังเลนะครับหรือว่าเชื่อหรือเปล่าหรือยังไม่เชื่อหรือกำลังสงสัยเนี่ย
ครับ
อาจจะเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ว่ามันดีจริงไหม
อืม
หรือ มันประทับใจยังไงมีเคสอะไรเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยเราสามารถให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้ครับ
คือเรามีตัวตนยืนยันจริง
มีหมดครับ
นะครับเราไม่ได้ไม่ได้เฟกหรือไม่ได้แต่งเรื่องมาแน่
ถูกต้องครับอันนี้เป็นเคสแบบเขาเรียกว่าเป็นเคสแบบ
นะครับ คือทุกคนในผมยังผมนั่งผมยังตื่นเต้นเลยนะยังดีใจแทนแกเลย
ชาวบ้านจริงๆเลยอ่ะ ใช่ครับ
นะครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นเคสที่ที่ประทับใจนะครับ
ก็ โอเคครับพี่โยขอบคุณมากนะครับ
นะครับขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณครับ
อ่า คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการเรื่องเด่นจันนี้นะครับผมอยู่กับคุณยายดานะครับพี่น้อยนะครับพี่หงแล้วก็คุณยายสำลีนะครับที่ บ้านเนินสว่างพัฒนานะครับจังหวัดฉะเชิงเทราถือว่าเคสนี้นะครับเป็นช่วยคนป่วยให้หายช่วยคนใกล้ตายให้ฟื้นได้จริงๆนะครับ อ้าวคุณยาย ก่อนจบรายการยืนให้ผมดูอีกครั้งหนึ่งนี่ ยืนให้ผมดูอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ต้องจับอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่ อ้าว แล้วก็ชูหน่อยชูหน่อย แล้วก็พูดพร้อมกันเลยครับว่างาดำดีจริงๆอ้าว
งาดำดีจริงๆ
งาดำดี
งาดำดี
อีกครั้งหนึ่งครับ
งาดำดี จริงๆ
โอ้ อ้าวสวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องเด่นจันทร์หน้าจะเป็นอะไรพบกันใหม่นะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ เอา bye bye หน่อยครับ bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อยนี่ bye bye